สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออพี่ชื่ออะไรคะ
ธนิษนันท์ค่ะ
ค่ะวันนี้มาคอร์สเรียนพิเศษ
จ้ะ
ดูจากเพจหรือว่ายังไงคะ
อ๋อพี่แนะนำมาค่ะมาพร้อมกันไม่ได้ตั้งใจวันนี้จริงๆไม่ได้ตั้งใจ
อ๋อก็เลยก็มาพร้อมกัน ค่ะมาถึงก็เลยมาเข้าคอร์สด้วยเลยเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ได้เจอท่านอาจารย์แล้วนะคะ
ได้เจอค่ะ
แล้วก็ได้รับสินค้าที่อาจารย์ให้เชื่อมพลังด้วยเนาะ
ค่ะได้ค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะสินค้าที่ไอ้น้ำหอมกับ oil ที่เชื่อมพลังแล้วเป็นไงคะ
หอมมากเลยหอมมากกว่าเดิมเชื่อมเสร็จแล้วหอมมากกว่าเดิมค่ะ
แล้วน้ำที่ทานนะคะ
ถามก็ตอนแรกเอ่อมันมีจะหวานใช่ไหมแล้วคราวนี้เวลาอีกครั้งหนึ่งมันจะจืดลงอ่ะ มันก็เลยว่าเออเปลี่ยนเปลี่ยนไปใช่
มันเปลี่ยนแปลงไปเนาะ แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะหลังวันนี้ที่มาเข้าคอร์ส
ก็ดีค่ะ
ค่ะ
ดูแล้วก็สดชื่นดี <laughs> สดชื่นกว่าเดิมค่ะค่ะ
เนาะไม่ผิดหวังที่มาใช่ไหมคะ
ค่ะไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังค่ะ
แล้วก็รอบหน้าเดี๋ยวเจอกันอีกครั้งเนาะ
ค่ะค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ